ก็ สวัสดีค่ะทุกคน Oyjaisapailooktung ค่ะ ก็นะคะ ตอนนี้ก็คือ <laughs> จริงๆก็ดึกมากแล้วค่ะ ที่เยอรมัน แต่ก็คือว่า อ่า จะทำไปกินพรุ่งนี้ค่ะ จะทำขนมค่ะ ก็จะทำวุ้นกะทิค่ะ วุ้นกะทิกับ เอ่อ นี่ค่ะ กับเม็ดสาคูค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอ้อยจะทำยังไง ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ ก็ ก่อนอื่นก็มีน้ำค่ะ น้ำ น้ำหนึ่งถ้วยค่ะ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ก็เทไปเลยค่ะ ค่ะ กะทิเราจะใช้สองถ้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ใส่อีกทีนึงค่ะ ก็ นี่ค่ะ ก็ น้ำ วุ้นค่ะ ผงวุ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ก็ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เสียดายค่ะ ไม่มีใบเตยค่ะ ถ้ามีใบเตยก็คงจะเอ่ออร่อยกว่านี้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ก็คือครึ่งถ้วยค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเปิดไฟเลยค่ะ ก็เดี๋ยวคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ค่ะ ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กะทิทีหลังค่ะ ค่ะ ก็ถ้ามีใบเตยก็คือใส่ไปตอนต้มน้ำเลยนะคะ ใบเตยค่ะ ก็ไม่ได้ไปร้านเอเชียค่ะ ไม่ได้ซื้อมาค่ะ ก็เลยไม่ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ทำเท่าที่มีนี่แหละค่ะ ค่ะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ค่ะ ก็ นี่ค่ะ ก็ใส่กะทิไปตอนนี้เลยค่ะ ค่ะ อ้อยก็ปิดไฟแล้วนะคะ ไม่ต้องรอถึงขนาดว่าเดือดแบบพล่านนะคะ ก็คือเอาแค่ อ่า พออุ่นนะคะ ค่ะ อ้อยก็จะทำใส่แก้วสวยๆนะคะ ก็ประมาณนึงค่ะ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะมาใส่พิมพ์ซิลิโคนค่ะ เป็นพิมพ์ดอกไม้อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะทำสไตล์โรงแรม <laughs> สวยงามไปก่อนค่ะ สวยงามค่ะ เสียดายค่ะไม่มีใบเตยค่ะ ถ้ามีใบเตยจะอร่อยมากเลย ค่ะ ก็ ก็ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นสักประมาณชั่วโมง ค่ะ สาคูอ้อยก็มีแค่นี้ค่ะ ก็จะกะว่าจะต้มให้หมดเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เอาไปล้างทำความสะอาดค่ะ ก็เดี๋ยวมาต้มกันค่ะ ค่ะ ก็สาคูก็ล้างแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ได้ประมาณถ้วยหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็น้ำเปล่าสองถ้วยค่ะ ค่ะ สาคูหนึ่งถ้วยต่อน้ำสองถ้วยค่ะ ค่ะ ก็น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะใส่สาคูลงไปค่ะ ค่ะ ก็ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็ ใกล้ได้แล้วนะ เม็ดขาวๆก็เริ่มหายแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาอีกหน่อยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลไปครึ่งถ้วยค่ะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะก็ วุ้นกะทิหยกมณีค่ะ ค่ะก็น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็ เสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมาตกแต่งด้วยดอกกุหลาบวุ้นกะทิดอกกุหลาบที่ทำไว้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะวุ้นกะทิหยกมณีอ้อยใจค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจขนมหวานของอ้อยใจวันนี้เนาะค่ะเนาะค่ะอ้อยใจสะใภ้ลูกทุ่งก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ